น้าเบียร์88สวัสดีครับวันนี้น้าเบียร์มีคันเบ็ดตกปลาหน้าดินมาแนะนำนะครับตัวนี้เป็นคัน spin งานสปิ๋วหรืองานหน้าดินได้หมดเลยเพราะ weight มันเป็น weight ที่อ่อนมากนะครับ weight มันแค่ 85 lb นะ85 ปอนด์นะครับเหยื่อก็ 10-25 กรัมประมาณนี้นะครับโดยประมาณนะขออนุญาตนะครับตัวโชว์เดี๋ยวเราจะวางอย่างนี้ก่อนนะโอเกะกะแมวมากนะครับเดี๋ยวดูตัวนี้นะตัวนี้ตัวที่น้าเบียร์เอาไปใช้นะครับตัวนี้เป็นตัว 8 ฟุตนะครับตัวที่น้าเบียร์เอาไปใช้เนี่ยดูด้ามเลยนะด้ามมันเป็นด้ามก๊อกเคลือบนะครับแล้วตัว blank เนี่ยมันจะเป็นลาย X Cross ทั้งคันนะครับ X Cross เนี่ยมันจะมายันท่อนปลายเลยนะครับสังเกตดีๆท่อนปลายเห็นไหมจะมีลาย X Cross อยู่นะครับลายนี้ลายยันปลายระยะเนี่ยมีให้เลือกตั้งแต่7ฟุต8ฟุต9ฟุตและ10ฟุตนะครับ2ท่อนต่อกลางนะบอกเลยว่า ตัวนี้เหนียวจัด ในคลิปอะที่มีคนมาถามหาแล้วพี่คันในคลิปนี่คันอะไรคันนี้เลยครับ ELEKTRA ตัวนี้เลยที่คนชอบมาถามหากันในคลิปนั้นแล้วก็คันนี้เอาไปยกสวายมาแล้วนะสวาย5โลสวาย5โลกะเอาให้มันหักเขาให้มา
เฮ้ยกันได้กันได้ หนึ่งสอง
test เราตั้งใจจะ test ให้มันหักไปเลยเราก็ยกมันลอยขึ้นมาจากน้ำเลย5โลไม่หัก เหนียวจริงเดี๋ยวดึงให้ดู เดี๋ยวจะหาว่าพูดเกินความจริงเกินเบอร์นะครับเดี๋ยวดูเลย เนี่ยตัวที่ใช้นะ8ฟุตไปตกสวายมาสวายประมาณ5โลนะ ยกแบบ ดูนี่
มา ยกให้
จากปลายนี่ มันปกติมันทำไม่ได้นะลูกค้ามันไม่สามารถไปทำอย่างนี้ได้นะไม่สามารถไปทำอย่างนี้ที่ไหนได้นะที่ร้านเบ็ดตกปลาก็ไม่ควรทำนะโอเคไหมตัวนี้เหนียวจริงนะครับเหนียวจริงบอกเลยนะครับมาดู ตัวนี้ดูด้ามก๊อกเคลือบแล้วก็ดูนี่แท็กเถิกเขาทำมาสวยมากนะครับ Japan นะดูดิเห็นไหมแท็กเถิกเขาทำมาสวยมากนะครับดูเลยดูลายดูลวดลายนะครับนะตัวที่ระเบียใช้นี่8ฟุต2นะครับตัวนี้ ระยะแล้วก็ weight น้ำหนักคันน้ำหนักเหยื่อนะครับตรงนี้เลยไกด์เนี่ยมีให้ทั้งหมดนะตัว8ฟุตก็จะมี1 2 3 4 5 6 7 8 8ฟุตก็จะมี8ไกด์นะครับ8ฟุตมี8ไกด์ครับถ้ามาดูตัว10ฟุต10ฟุตมีกี่ไกด์ อันนี้10ฟุตนะครับ2 3 4 5 6 7 8 9 10ฟุตจะมี9นะครับ9ไกด์นะสวยครับสวยทุกตัวแนะนำเลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะราคาไม่แพงราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่7ฟุตจะอยู่ที่ 1,150 บาทราคานี้รวมส่งแล้วนะครับราคานี้รวมส่งเรียบร้อยแล้วนะบอกก่อนว่าคันเบ็ดขออนุญาตไม่ปล่อยไปทางแล้วกันเนาะเอ้ยปล่อยได้ปล่อยได้ไปทางได้ไปทางได้โทษทีไปทางได้ครับลูกค้านะครับไปทางได้แต่ว่าขอคิดค่าไปทางเพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันนะครับค่อยว่ากันนะครับ7ฟุต 1,150 บาท8ฟุต 1,200 บาท9ฟุต 1,300 บาท และ10ฟุต 1,390 บาทลูกค้าเข้ามาแค่น้อยไม่เยอะเข้ามาไม่เยอะนะเพราะฉะนั้นใครอยากจัดเป็นชุดเป็นเซ็ตรีบทักเข้ามาก่อนแล้วกันก่อนที่ของจะหมดนะไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทันอีกนะสวยๆนะ